สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับนาย pop จากเด็กเดินเนื้อกันแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ ผัดซีอิ๊วเนื้อเส้นสปาเกตตี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบแล้วก็ ขั้นตอนการทำกันได้เลยนะครับ ส่วนประกอบของเมนู ผัดซีอิ๊วเนื้อนะครับ เส้นสปาเกตตี้ก็มีดังนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นสปาเกตตี้นะครับ ผักคะน้านะครับ ผมใช้เฉพาะส่วนใบนะครับ แล้วก็ เนื้อวัวนี่ผมใช้เป็นเนื้อวัวสันนอกนี่ผมนำไปหมักด้วยนะครับ ส่วนขั้นตอนการหมักก็ติดตามชมได้ในคลิปนี้นะครับ ไข่ไก่นะครับ กระเทียมสับนะครับ อย่างอื่นก็จะมีน้ำมันแล้วก็ พริกไทยนะครับ น้ำตาลทรายนิดหน่อยซีอิ๊วดำนะครับ ส่วนประกอบหลักที่ขาดไม่ได้โอเคครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชม วิธีการทำกันได้เลยนะครับ เรามาเริ่มลงมือทำเลยนะครับ ขั้นแรกผมจะทำการ หมักเนื้อก่อนนะครับ เนื้อที่ใช้วันนี้ผมเป็นใช้เนื้อส่วนสันนอกนะครับ อย่างแรกที่จะใส่ลงไปคือเป็น เบกกิ้งโซดาหรือ โซเดียมไบคาร์บอเนตนะครับ เนื้อประมาณครึ่งกิโลผมจะใช้ประมาณสัก ช้อนชาเกือบครึ่งนะครับ ก็ทำการ คลุกเลยครับ พยายาม อย่าขยำนะครับเพราะเดี๋ยวเนื้อเขาจะเละ พยายาม คลุกเข้ากันดีแล้วก็ จะตามด้วย นะครับ นี้ก็จะมี พริกไทยป่นอยู่แล้วนะครับ ก็จะตามด้วย ซอสปรุงรสนะครับ เป็นสำหรับหมักเป็นฝาเขียวนะครับ ก็น้ำตาลทรายนะครับ ใช้ประมาณสัก 2 ช้อนชานะครับ แล้วก็แป้งมันนะครับ ประมาณช้อนชาพูนๆนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ เพื่อละลายส่วนผสมทั้งหมด แล้วก็คนเลยนะครับ พอคนเข้าดีแล้วก็ ใส่มันนะครับ ก็เช่นเดิมครับ เคล้าให้เข้ากันนะครับ อย่าขยำนะถ้าพยายามคลุกไปคลุกมานะครับ ขยำเดี๋ยวเนื้อจะเละนะครับ ต่อไปนะครับเข้ากันดีแล้วก็ ไข่ไก่1ฟองนะครับ เคล้าให้เข้าเลยครับ เคล้าเข้ากันดีแล้วก็จะตามด้วย น้ำมันงานะครับ เพิ่มความหอม ประมาณสัก2ช้อนชานะครับ แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็น มันพืชนะครับ ก็เท่าๆกันประมาณ2ช้อนชานะครับ แล้วก็คลุกให้เข้ากันเช่นเคยนะครับ เราจะต้องทิ้งเนื้อไว้นอกตู้เย็นนะครับ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ตัวเบกกิ้งโซดาเขาทำงานทำให้เนื้อนุ่มนะครับ ถ้าเอาเข้าตู้เย็นทันทีเนี่ย เบกกิ้งโซดาก็จะไม่ทำงานนะครับ ถ้าไม่หมดเนี่ยการเก็บรักษาก็คือจะเก็บไว้ใต้ช่อง freeze นะครับ ไม่ต้องช่อง freeze แล้วก็เก็บได้ประมาณสัก 3-4 วันนะครับ แล้วก็พยายาม กินให้หมดนะครับ ไม่นั้นเดี๋ยวคุณภาพก็จะไม่เหมือนเดิม โอเคครับ เดี๋ยวเราไป รอติดตามชมขั้นตอนกันต่อไปนะครับนี่ผมจะทิ้งเนื้อไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวจะมาทำขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ก็เริ่มลงมือทำแล้วครับ ขั้นตอนแรกผมก็ทำการ ต้มเจ้าเส้นสปาเกตตีในน้ำเดือดนะครับ ประมาณ 10 นาทีนะครับ ตามเวลาข้างซองที่เขาแนะนำมานะครับโอเคครับ เดี๋ยวผมจะต้มไป จนครบ 10 นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลงมือทำกันต่อไปนะครับ มาเริ่มลงมือทำแล้วนะครับ ก็ใส่น้ำมันแล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะครับ ใส่ตอนที่น้ำมันเขายังไม่ร้อนนะครับ ใส่ไปเลยแล้วก็ค่อยๆให้เขาสุกร้อนไม่พร้อมกันนะครับ อันนี้ก็เจียวกระเทียมมันจนเริ่มหอมก็จะตามด้วยเนื้อนะครับ <coughs> เนื้อที่ผมหั่นก็ค่อนข้างจะชิ้นใหญ่นะครับ ก็ จะทำให้ดูน่ากินแล้วก็เวลาจัดจานจะสวยดีนะครับ เราดูเขา เริ่มจะสุกแล้วก็ตามด้วยเส้นเลยครับ ปรุงรสก็เป็นธรรมดานะครับของ ผัดซีอิ๊วก็จะใช้น้ำปลาเป็นหลักนะครับ ที่ขาดได้ก็คือซีอิ๊วดำนะครับ ชอบมากก็ใส่มากนะครับชอบน้อยก็ใส่น้อยนะครับ ไปผัดนี่ก็ใส่ไปก็ได้กลิ่นซีอิ๊ว ดำเป็นเอกลักษณ์ขึ้นมานะครับ แต่ผมว่าใส่สักหน่อยดีกว่านะฮะ ก็คลุกให้เขาเข้ากันให้ดีนะครับ ก็ตามด้วย ไข่นะครับ ผมจะรอให้ไข่เขาสุกสักนิดก่อนนะค่อยเอาเส้นคลุกนะครับ ผักคะน้าครับตามไปเลย นี่ผมจะตัด รสหวานนิดหน่อยด้วยน้ำตาลทรายนะครับ พอใบคะน้าเขาเริ่มสุกก็สุดท้ายนะครับ พริกไทยนะครับ โอเคครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ ผัดซีอิ๊วเนื้อเส้นสปาเกตตี้ครับเดี๋ยวเราไป จัดจานแล้วก็ กินกันได้เลยนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเมนูในวันนี้ ผัดซีอิ๊วเนื้อเส้นสปาเกตตี้นะครับเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติดีกว่าที่ผมได้ปรุงรสเรียบร้อยนะครับพริกป่นแล้วก็น้ำส้มอะไรก็ ใส่เรียบร้อยนะครับ ลองเนื้อนะครับ นะครับ ก็ ออกมาก็เหมือน ผัดซีอิ๊วนะฮะทั่วๆไปที่กินกันแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือว่า เราใช้เป็นเส้นสปาเกตตี้แล้วผมก็ได้ โรยชีสไปนิดนึงครับทำให้มีความมันเพิ่มขึ้นแล้วก็เส้นก็ เหนียวนุ่มดีนะครับก็ได้ feel ไปอีกแบบนึงแล้วก็เนื้อที่หมัก มาอย่างดีก็นุ่มตามที่ต้องการนะครับ อร่อยเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอจบคลิป ผัดซีอิ๊วเนื้อเส้นสปาเกตตี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็รบกวนฝากกด Subscribe กดติดตามหรือกดแชร์นะครับให้ผมด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ